รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
ก๋วยเตี๋ยวคนชนนี่มันมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ชิมได้ไหมฮะ
ชิมได้ค่ะเตี๋ยวคนชนจะมีสองรสด้วยกันนะคะ
มีรสอะไรบ้างอะ
มีรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถใสจักรยานมอเตอร์ไซค์อีตูคูต้าแต่จับปุ้ย
อ่ะ
เอาปลาจะปุ้ยสองห่อ
คุณอย่ารีบส่งมาฉันไม่ได้ตับนี้
มีสองเส้นคุณบอก
มีสองรสมีเย็นตาโฟต้มยำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
อุ้ยห่อใหญ่กว่าเดิมนะเนี่ย
ห่อใหญ่กว่าเดิมนี่แพ็กเกจใหม่นี่มาตรงจากชลบุรีเลยมีสองเส้น
เส้นอะไรบ้างอะ
มีเส้นมอเตอร์เวย์กับเส้นบางนาตราด
เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ครับอันนี้รสอะไรครับเนี่ย
อันนี้รสก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะจะให้คุณชิม
ครับผมแล้วเวลาจะถ้าเกิดเราสนใจอยากจะติดต่อซื้อไปทานที่บ้านเงี้ย
ซื้อออนไลน์ค่ะขอสั่งออนไลน์
ใช่ค่ะสั่งออนไลน์ค่ะ สั่งทาง ไลน์ แอท แปดแปดแปด เอ็น ดี หรือว่าเข้าไปในเพจเตี๋ยวคนชน by ชมพู่ก่อนบ่ายก็ได้ค่ะรับตัวแทนด้วยนะตอนนี้คะลองชิมดูหน่อยดีไหมคะ
นี่บอกไว้เลยนะคะคุณชมพู่
ค่ะ
ถ้าดิฉันได้ชิมของอะไรอร่อยอร่อยเลิศๆเนี่ยดิฉันจะตาพองลูกโตเลยนะคะ
ตายแล้ว
ตาพองลูกโตเหรอ
ตาพองลูกโตอร่อยเหรอ
ลองชิมให้ดูหน่อยสิคะ
ร้อนมากเลยค่ะ
เป่าก่อนที่เป่า
แต่อร่อยด้วยไหมคะ
แต่อร่อยอร่อยมากๆ
อร่อยไหมคะอันนี้นี่ของคุณค่ะ
เอ่อคุณมีอะไรมา entertain ลูกค้าคะ
ดิฉันก็มีเอ็นได้ค่ะก็คือจริงๆแล้วไม่ถนัดร้องถนัดเต้น ดิฉันสามารถเต้นเปลี่ยนคนได้
ยังไงไม่เคยเห็นนะเนี่ยผมเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคยเห็นเต้นเปลี่ยนคนได้เลย
อันนี้เต้นเปลี่ยนคนเมื่อก่อนเคยฝึกอะไรหลายอย่างเมื่อก่อนฝึกแบบว่าปลาลูกดอกบ้างเป่าโป่งบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า
ขอกินให้หมด
หลังๆไม่ค่อยแข็งแรงละ
เหรอแข่งกีฬาปลาลูกดอก
เออปลาลูกดอกเป่าโป่งเนี่ยตามงานวัดอะค่ะ
ตาโตแสดงว่าอร่อย
เยอะเลย
ตาเหมือนจะ
อร่อยมากตาจะหลุดไหมคะเนี่ย
จะหลุดออกมาแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
แต่อร่อยอร่อยจริงครับผมอร่อย
ดิฉันเต้นเปลี่ยนคนให้ดูค่ะ
เชิญครับ
เดี๋ยวมาชิมกันอีกนะคะ
ครับครับคุณไปเต้นนะเดี๋ยวผมจะยืนชิมตรงนี้
อ่ะลองลองโชว์ให้ดูหน่อยค่ะ
เต้นเปลี่ยนคนค่ะ
ยังไงคะ
เดี๋ยวต้องให้คุณอุ้ยเล่นด้วย
มีไหมคะ
ฮะ ยืนอะไรคะ
มีน้ำไหมครับติดคอ
มาค่ะดนตรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันค่ะ
อะไรคะ
เฮ้ย เห็นไหมคุณเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเลยเต้นเปลี่ยนคนค่ะ
ฮะ อ๋อนี่เขาเต้นเป็นคน
เหรอ
เนี่ยเมื่อกี้เป็นแบบ
ว้ายตายแล้ว
สาวๆอยู่เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนให้ผมหน่อย
โอ้ คุณนะคุณจะเปลี่ยนคุณเปลี่ยนตั้งหลายเดือนที่คนเตือนแล้ว
เปลี่ยนเขาเดือนเอาเดือนนี้เปลี่ยนตอนนี้เลยเปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนตอนนี้เลย
เปลี่ยนแล้วไหมนี่ตอนนี้เขาเปลี่ยนหรือยังคะคุณเปลี่ยนหรือยัง
ยัง
ยังยังยังผมยังไม่เปลี่ยน
ว้ายตายแล้ว
เนี่ย
ผมเป็นคนสม่ำเสมอ
คุณ มันนานไปนะคะคุณ
พวก พวกเตือนมาห้าหกเดือนแล้วยังไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
ยังยังยังสม่ำเสมออยู่
โอ้คุณจะให้ดิฉันเต้นเปลี่ยนคุณเหรอ
ครับผม
อ่ะโอเคค่ะ คุณหลับตาได้ไหมคะ
ครับ
มันจะเพิ่มความ entertain มากกว่าหลับตาไว้นะคะบายค่ะ
อยากลองกินน้ำ
ถ้าพอใจแล้วลืมตาได้ค่ะ
โอ้ย คุณเอาคุณเอาอะไรมาเปลี่ยนผมเนี่ย
เปลี่ยนก็เมื่อกี้บอกว่าเต้นเปลี่ยนคน
โอ้ถ้าอย่างนี้มาผมไม่เปลี่ยนผมอยู่เหมือนเดิมดีกว่าครับ
เอา
นี่คุณคะคุณไม่รู้อะไรฉันเป็นเจ้าของตลาดฉันรวยมากเลยนะคะคุณเยิน
เออ
ครับขอบคุณครับที่จ้างผมมาอันนี้ก็ขอบคุณเตี๋ยวคนชนด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เรามาอีกร้านเลยดีกว่านะครับอันนี้เป็นร้านอาหารอีสานครับแซ่บมหาศาลเขามีช่อง YouTube ของเขาด้วยขอเชิญ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอขอเชิญ
นี่ครับด้าน
นี่นะ
ด้านหน้า
หน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมแม่นแหละครับนี่คือร้านแซ่บมหาศาลผมเป็นเจ้าของร้านเองครับ
ครับผมคุยกับคุณอุ๊บ
อาหารของเรานี่ครับปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้ม ตอนนี้มีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศไทยครับผมแล้วก็ตอนนี้นะจะบอกให้ไปจำหน่ายแล้วครับที่ประเทศสปปลาว
มีทั้งต่างประเทศและในประเทศเลย
ใช่ครับมีแล้วทะลุลาวแล้วครับตอนนี้ครับจะบอกให้นี่แล้วก็ผมเป็นเจ้าของร้านผมทำช่อง YouTube เองครับอย่าบังหน้าครับอย่าบังหน้า
หน้าหน้าใครคะหน้าร้านเหรอ
นาคอยเนี่ย
นะ
อ่า
โอ้ยมีเขาลีละหน้าเขา
โทษค่ะ
เจ้าของร้าน
มีช่องด้วยเหรอคะ
ช่อง YouTube ช่องแซ่บมหาศาล
เป็นไงเป็นไงแล้วช่อง
โอ้
ตอน
ตอนนี้คนติดตาม
ตอนนี้คนติดตามหลักสิบแล้วครับ
โอ้แสดงว่าเปิดมานานแล้วมีตั้งสิบล้านคน
สิบคนครับ
อืม
ใครจะสิบคนเนี่ย
ญาติพี่น้องให้กำลังใจตามกันเองครับ
อ๋อเดี๋ยวเขาก็แชร์แชร์เดี๋ยวคนก็เยอะขึ้นเองแหละ
มันเป็นจรรยาบรรณของผมว่าแรกๆเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำ
อ๋อ
อืม
และต่อไปสิครับ
เราจะเจริญ
ผมจะชินไปเอง
อืม
ตอนนี้เป็นไง
เป็นไง นานๆทีมาทีอำตัวเองแล้วไม่ฮาด้วย มีใครเล่นอย่างนี้ไหมก่อนบ่ายอ่ะ
มีเดี๋ยวก็มี
อย่าท้อค่ะเอา
คุณ
เดี๋ยวก็มี
ต่อ
อย่าไปท้อสิคะ
เริ่มท้อลงเรื่อยๆ
อย่าอย่าอย่า
อ่ะ
นี่ครับมือนี่ครับผมสีมานี่ครับทำหมูตกครกครับเฮ้ย
เฮ้ย มันเป็นยังไงหมูตกครก
ทำอะไรอ่ะ
ก็คือเหมือนส้มตำนี่แหละครับแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเชิญยิ้มเข้าไปแล้วก็ใส่หมูนี่ครับเขาเรียกว่าหมูย่าง
หมูย่าง
ย่าง
หมูย่างครับใส่ลงไปในครกแล้วก็โขลกๆหรือตำๆนะครับ
อ่าฮะแล้วทีนี้มีใส่มะละกอใส่อะไรไหม
ไม่ครับไม่ครับไม่มีครับคือหมูตกครกนี่ครับใส่ถั่วครับเป็นถั่วฝักยาวอย่างนี้ครับ
อ๋อนั่นนะแล้วคุณลงไปไปโชว์หน่อยแล้วกัน
ได้เลยครับ เฮ้ยอ้าวฮันนี่ฟังเสียงยาวยาวอ่อนละเสียงส่งไลแอนละสุดสาเนียนเนื้อเป็นไลเดียวลายเดียวมาต่อไปไล่เตยแล้วเดี๋ยวมาเรื่องเดินไล่หลอกแล้วเดี๋ยวมาเล่นเลยไล่ลองละไล่ไล่อ่อยไล่อ่อยวันแฟนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้นี่
แล้วต้องใส่อะไรใส่น้ำอะไรไหม
น้ำปลาร้าปรุงรสครับต้มสุกตาเชิญยิ้ม ป้าปลาแหลงปลาแหลงเบิ้งไก่พอแหลงให้ละถึกให้หน้าสวดนะมันก็ปลาบอมีหน้าใหญ่เดือนางเดือเด้อนางเดือเด้อนางเดือเด้อเด้อนางเดือเฮ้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 แซ่บมหาศาล
โอ้โห เป็นเมนูที่น่ากินมากๆเลยนะคะฝากดูแลลูกค้าด้วยนะคะพอดีเจ๊เนี่ยต้องไปดูตลาดอื่นมีหลายตลาดค่ะ
ทำรีบไปไหนอยู่ด้วยกันก่อนเจ๊
ไม่ได้รีบค่ะเจ๊ไม่ได้รีบเจ๊ไปไปดูตลาดอื่นค่ะ
รีบรีบ
โอเคไหมคะ
อยู่ด้วยกันก่อนเจ๊
คุณย่นคะดิฉันจ้างคุณมาแล้วคุณก็ต้องดูแลนะคะนี่คุณอุ๊บจัดการดูด้วยนะคะ
จะไปไหนแล้วครับ
โอเคนะคะ
ไม่อยู่ดูความสามารถผมก่อนแล้วครับ
เอ้าคุณไม่ได้แสดงความสามารถเหรอ
ชิมหน่อยดิเจ๊
ขออนุญาตชิมไหมคะ
ชิมเขาหน่อย
ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ
เจ๊แพ้หมูค่ะ
ฮะ
แพ้หมูถ้ากินเข้าไปเนี่ยโอ้โห
ก็ไปซื้อยาแก้แพ้กินสิครับ
อย่าพยายามให้ฉันชิมเถอะค่ะ
ช่วงร้านมหาสนุก
วันนี้ทำไก่ย่างกินกับส้มตำดีกว่า ไก่ย่างหอมๆนะ ปรับอุณหภูมิปรับเวลา ปิ้ง ติ๊กต๊อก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  อ่าได้แล้ว หอมจริงๆ เชิฟ เชิบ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  อ่ะ เรียบร้อย
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วหอมจังเลยอะทำอะไรเนี่ย
นี่เลยครับผมผมกำลังย่างไก่ด้วยฝาอบสมายครับสุขภาพดีได้ทุกเมนูเลยครับ
โอ้ยน่ากินมากเลยแล้วก็น่าอร่อยมากเลยอะ
แน่นอนครับ
เออว่าแต่ว่า ฝาอบตัวเนี้ยมันทำอะไรได้บ้างอะ
ฝาอบสมายนะครับผมทำได้ทั้งอบต้มย่างแกงทอดนะครับผมมีระบบตัดไฟอัตโนมัติทันทีที่ยกฝาขึ้นครับผมกระจายความร้อนได้ทั่วถึงครับผมไม่ต้องใช้น้ำมันสักหยดเลยครับผมแถมรีดน้ำมันออกให้ด้วยครับ
โอ้ย งั้น พี่เนี่ยขอซื้อเครื่องหนึ่งเลย
จัดไป
นี่เพราะว่าชอบมากเลยนะตรงที่แบบอบแล้วก็รีดน้ำมันด้วยอ่ะ
จัดไปเลยครับผมสมายเติมความสุขทุกครอบครัวครับผม
นี่อยู่แล้วแหละเพราะว่าแม่บ้านรุ่นใหม่อย่างฉันเนี่ยมั่นใจผลิตภัณฑ์สมายอยู่แล้วจ้า
ครับผม
จัดให้พี่นะ
ได้ครับผมใส่กล่องให้เลยครับ
อุ้ยแล้วไก่แถมไปด้วยไหม
โอ้ยคนละน่องดีไหมครับ
ใครอะ
จำฉันไม่ได้ไงแก
จำได้แมงกะชอนใช่ปะ
ชอบแกไง อรชร
อุ้ยจำได้อรชรสวยขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ
ก็คนมันจ้องจะสวยอยู่แล้วเออแก
ฮะ
เมื่อวานเนี้ยฉันไปเที่ยวฟาร์มจระเข้มาเฮ้ย ฉันเห็นฝรั่งอะตกลงไปในบ่อจระเข้
ว้ายตายแล้วแล้วแล้วตายไหมอะ
ไม่ตาย
เอ้าโอ้ทำไมถึงไม่ตายอะ
โอ้ยมันจะตายได้ยังไงล่ะเพราะจระเข้มันไม่กินผลไม้
ใครอะ
พี่จำฉันไม่ได้เหรอ
อะไรอะ ใครอะ
จระเข้ได้บอก ฉันฟังอยู่นานแล้ว ฉันมีอะไรอยากจะถามบ้างอะ
มีอะไรหรอ
ถามมาเลยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเสื้อกางเกงเข็มขัดแล้วก็กางเกงในวิ่งแข่งกันใครชนะ
กางเกงสิคะเพราะว่ากางเกงมีขา
ผิดค่ะ
เอาอะไรอะ
กางเกงในชนะ
ทำไมเหรอ
อ้าวก็กางเกงในมันเข้าวิน
ไอ้ไร้สาระ เอาเวลาไปคุยถึงเรื่องกางเกงในมาจีบน้องขายของดีกว่าค่ะ
นี่ ไม่ได้นะคะฉันเห็นก่อนค่ะ
พุบปากฉันเห็นก่อนฉันมาก่อน
ฉันมาคนที่สองฉันเห็น
ฉันมาก่อน
ฉันก่อนยังไงนี่
ฉันเห็นแล้วฉันต้องได้
หยุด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 ครับไม่ต้องแย่งกันได้กันทุกคนค่ะ
ต้องให้ อะไรคะ
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
วันนี้นำเครื่องดนตรีอีสานมาโชว์ครับ
อะไรฮะ
เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ลมเป่าและเกิดเสียงครับนี่ครับ
คืออะไรอ่ะ
โหวตครับผม
งั้นโชว์โหวตเลยครับ
ครับ สะอาดแล้วครับ
ทำอะไรฮะ ทำอะไร
เป่าโหวตครับ
ผมบอกให้โชว์โหวตไม่ได้ให้โชว์เป่า
โชว์โหวตแล้วก็เป่าโหวต อ๋อมาแม่นจะใส่กับแม่กว่าตาแต่ตาจะมาได้นางเดือดนางเดือดเอ๊ะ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 พยายามไปเรื่อยๆครับผม
ผมชอบแอแอครับงั้น
ผมไม่ยอมแพ้หรอก
งั้นโชว์เป่าโหวตหน่อยครับ
ได้ครับ
เป็นไรเป็นไรเป็นอะไรครับ
เป่าหวานเกินมดกัดปากครับ
กัดปากกัดหน้ากัดตานี่ใช้ได้แล้วใช้ได้มีอีกไหมมีอีกไหม บิดบิดบิดเลยแบบบิด เป็นไรเป็นไรเป็นไร
ตะคริวกินครับ
โอเคมีอีกไหม
อยู่ในล็อกเดียวกัน เดี๋ยวเดี๋ยวครับพอแล้วครับ
มีอะไรครับ
ตอนนี้ไส้ข้างบนมันลงมารวมกับไส้ข้างล่างแล้วครับ
คุณก็อย่าเต้นแรงสิคุณจะกระโดด
กลัวไม่สมบทบาทครับ
โอ้สมมติว่าถ้าเกิด entertain อย่างลูกค้ามาเนี่ยคุณไม่ต้องพูดแต่ว่าไอ้เนี่ยพูดเรียกลูกค้าได้ไหม
ไม่ใช่ปัญหา
แสดงว่าคุณทำได้
ไม่ใช่ปัญหา
สุดยอดเลยนะคุณเนี่ย
ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา
ยัง ไหนลองเรียกเออสวัสดีครับ ไม่ใช่ปัญหา
อันนั้นมันของข่อยด้วยนั่นข้ามมังหันเนี่ย
ก็ให้พูดแบบนี้ไง
อ๋อ
ไม่ใช่ปัญหา แอะแอะแอะ เดินมานี่เลยครับ ในห้างของเรา ร้านค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มเตี๋ยวคนชนแล้วก็น้ำปลาร้าเชิญยิ้มรวมทั้งเครื่องดนตรีมาจับจ่ายใช้สอยกันได้เลย มันไม่พูดนี่คืออะไร
โอ้ยพูดยาวไปครับพูดยาวเป็นหางว่าวขนาดนั้นพูดได้สิเป้าแต่กับเป้าจังใส่หลักกับว่าจังสีหลักว่าเด้อนางเด้อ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 
โอเคครับเออผมว่าเดี๋ยวเราไปร้านอื่นต่อเลยดีกว่าขอบคุณขอบคุณคุณ
แซ่บมหาศาล
มหาศาลนะครับและติดตามช่อง YouTube
ช่อง YouTube แซ่บมหาศาล
ชื่อว่าแซ่บมหาศาลเลย
แมนแล้วครับ
โอเคโอเคไป
ภาษาไทย
ขอบคุณนะครับ
คุณคุณ
แต่ของเขาอร่อยมากนะปลาร้า
ครับครับผม
ครับผมอ่ามา
สวัสดีครับ
เฮ้ยนี่ไปไหน
สวัสดีครับ
อะไร
มาลงทะเบียนครับผม
อ๋อลงทะเบียนขายเหรอครับ
ครับผมลงทะเบียนครับ
อ๋อขอโทษจริง
มาออกร้านครับผมมาขอออกร้านหน่อยครับ
คือผมต้องขอโทษจริงนะครับเผอิญว่าพื้นที่เราเต็มแล้วอะครับ
อ้าว
เออต้องต้องคือคุณต้องต้องต้องมาก่อนนี้มาลงทะเบียนก่อนนี้นะฮะเพราะร้านเราเต็มหมดแล้วต้องขอโทษจริงนะครับ
โอ้ผมมาไกลนะครับเนี่ยครับ
มาจากไหนครับ
นาเกลือครับผม
มาจากนาเกลือแถว
ตลาดนาโพนาเกลือครับผม
แถวชลบุรีป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับผม
แล้วมีเมนูอะไรแนะนำบ้าง
เยอะแยะเลยครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นเย็นวุ้นซ้ำ
อะไร
ยำวุ้นเส้นครับผม
แล้วมีอะไรครับ
ย่อนแซลมัมยำแซลมอนครับผม หยดกุ้งซัม
ยำกุ้งสด
หยดหมึกซัม
ยำหมึกสด
ยังมีอีกหลายยำเยอะแยะ
แต่ว่าพื้นที่เราเต็มแล้ว
อ้าว
นะฮะเดี๋ยวไว้คุณติดตามข่าวสารแล้วกันว่าเราเนี่ยจะไปเปิดกันที่ไหนอีก
แล้วปกปกติจะมีอะไรยังไงครับงานงาน Entertain Market เนี่ยครับ
ก็คือไปไปดูได้เลยตามข่าวสารในในในเพจของเอ่อ Entertain Market
ผมไปหาแล้วก็ไม่เจอนะเจอแต่ข้าวสารครับผม
อะไรนะ
กี้บอกข่าวสาร
ข่าวสาร
ผมไปเจอ
ไม่เจอข่าวสารเจอแต่ข้าวสาร
ครับผม
เออขอโทษพื้นที่เต็มแล้วครับ
ยังไงรบกวนแจ้งผมล่วงหน้าด้วยครับผมอยากจะบอกออกร้านโปรโมทร้านหน่อยนะครับ
คนละยำไปด้วย
คนละยำตำนัวนะครับ
ไหนร้องทีนี้ครับ
คนละยำคนละยำตำนัวคนละยำคนละยำตำนัว ใกล้ใกล้กับตลาดปลานโพนาเกลือปากซอยนาเกลือซอยเจ็ดครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับเมนูน่ากินทั้งนั้นเลย
อันนี้เดี๋ยวผมฝากไว้
ได้ได้
คุณคุณอะไรฮะ
ย่นย่น
คุณย่นนะครับ
ครับผม
ย่นตรงไหนครับผม
เนี่ย ตามคอตามหน้าอะไรเงี้ย
อ๋อครับผมฝากฝากฝากไว้สักสักหนึ่งสองเมนูนะครับ
โยนหมด อ่าสักสองเมนู
เผื่อไว้ present นะครับ present ครับผมผมนี่นะฮะน้ำ
present ครับ
น้ำจิ้ม
ครับผมน้ำจิ้มนะครับผม
ตายแล้ว พลังพลูเหลือเกินมุกพลัง
ครับครับ
นะฮะ
พลู
ครับครับ
ฝากด้วยนะครับ
ได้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 
ฝากด้วยนะครับฝากด้วย
ค่ะขอบคุณ
ยังไงก็
ครับยังไงแจ้งแจ้งข่าวด้วยนะครับผม
มากค่ะ
ได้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 
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
คนละยำคนละยำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณอะไรนะฮะ
ฮะ
คุณอะไรนะครับ
แก้วครับผมแก้วก่อนบ่ายครับผม
อ๋อไปหาได้เลย แก้วก่อนบ่าย
ครับผม
ไปไปออกไปตีกลองต่อเลยครับเชิญครับ
อ้าว คนละยำคนละยำตำนัว
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันไหมล่ะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาร้านนี้เลย อ้าวเฮ้ย
อ้าว
ร้านนี้ไม่มีคนอยู่นี่หว่า อ้าวถ้างั้นลงไลฟ์เลยลงไลฟ์เลย
โยโยโยเดี๋ยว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 โอ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
เอาไปไหนมาเนี่ย
ฮะ โอ้ไปมาครับ
แล้วทำไมต้องไปกันหมดเลยเหรอ
โอ้ต้องไปช่วยกันครับ
ไปช่วยอะไรแค่ไปเข้าห้องน้ำไป
เมื่อก่อนหนุ่มๆนะทำอะไรคนเดียวก็ได้คนเดียวก็ได้เดี๋ยวนี้พออายุมากๆเขา คนเดียวไม่ไหว
ใช่
ช่วยกัน
ใช่เมื่อก่อนแยกกัน
เหรอตอนนี้ต้องไปช่วยกัน
ใช่
ไหนขอลองลองลองแนะนำการช่วยกันว่าเป็นไง
อะไรโอ้ อะไรนะฮะ
แนะนำการช่วยกัน
โอ้อย่าแนะนำเลยครับแนะนำเครื่องดนตรีดีกว่าครับ
อันนี้
อันนี้อันนี้ครับ
ดิฉันรู้จักค่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่เขายิงตกมาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มันยู
โอ้ไม่ใช่ยู
เอฟโอ
เอฟ โอ
ไม่ใช่หรอ
อันนี้เรียกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เรียกว่า handpan ครับ
handpan
handpan ต้นกำเนิดเนี่ยมันมาจากเอ่อสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์ครับ
อ๋อ handpan hand นี่แปลว่ามือ
handpan อ่ามืออ่า pan กระทะอ่า hand มือครับ
อ๋อ
บ้านดิฉันมีแต่แฮนด์มอไซค์
จ้า
มันมันมันตียังไงครับเนี่ย
อ้าวก็ของเราเองอะมันจะตียังไงอะ
เออใช่ไหม
แต่มันต้องเล่นมันต้องมีดนตรี ร่วมด้วยครับ
เอาเอางั้นใครจะเล่นดนตรีร่วมด้วย
ต้องเป็นวงใหญ่เลยใช่ไหมคะ
อันนี้นี่นี่เอาเอาดนตรีชนิดนี้ก็ได้ครับ
อันนี้มันคืออะไรนะ
เครื่องดนตรีครับ
นี่คือเครื่องดนตรีเหรอครับ
ครับ
อ๋อมันจะเล่นกันยังไงเนี่ยนะ
มาลองดูได้ฮะ นี่นี่ครับครับ
เฮ้ย ชอบไหม
ซื้อซื้อค่ะ
เออคือคุณเขาคุณอูเขาชอบเขาขอซื้อได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ซื้อไอ้ตัวนี้หน่อย
มันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ
ซื้ออันนี้หรือสันไหน
เอาซื้อไก่ค่ะ
อ๋อไม่ได้ซื้อนี่เหรอ
ไม่เขาชอบไก่
เอาเชื่อไก่อ่ะถ้าถ้าซื้อสองตัวนี้เราเราแถมเครื่องดนตรีให้อีกชิ้นครับ
แถมอะไรฮะ
นี่แถมตัวนี้ไปเลยครับเนี่ย
ไม่ไหวตัวนี้ไม่เอาเขาไม่ค่อยดีครับ
เอาไหมครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แต่แต่ตัวนี้นะเขาตัวตัวใหญ่เท่าไหร่นะตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวอันนี้ตัวเล็กใช่ไหมตัวใหญ่เท่าไหร่
ตัวใหญ่สองหมื่น
ตัวตัวเล็กเนี่ย
เออไอตัวตัวเล็กสามหมื่น
ตัวเล็กสามหมื่น
อ่าตัวเล็กสามหมื่น
เอาตัวใหญ่ดีกว่า
เออตัวใหญ่หมดเหลือแต่ตัวเล็กครับ
อ้าว
ส่งยังแบดแบดยังบอยนี่คุณ ถ้าเกิดคุณมีอาการแบบนี้ เป็นหวัดคัดจมูกหายใจไม่เต็มปอดคุณต้องซื้อ ตากระต่ายขี่เสือไปใช้แล้วจะสบายมาก
สรรพคุณเป็นไง
สรรพคุณมีอาการนี้หรือเปล่าเป็นหัวเอ้ยเป็นหวัดคัดจมูก
เอ้ยไม่เป็นไม่เป็น
หายใจไม่เต็มปอด
โอ้ยหายใจโล่งเออ
แมลงสัตว์กัดต่อย
โอ้ยแมลงไม่กล้ามาต่อยอย่าว่าแต่แมลงอะไรก็ไม่กล้าต่อย
เมื่อวานเพื่อนซื้อไปแล้วทาให้เข้กัด ยังหาย
อ๋อแขนหาย
อ้าวไม่ต้องเล่นกันแล้ว ไม่ต้องดัง ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยไหม
โอ้ไม่เคยปวดเลยนะเราสุขภาพ
สาบานได้ไม่เคยปวดเลย
ไม่เคย
ปวด
นุ้ย
ครับ
ไม่ปวด
อะไรอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
หายปวดหรือว่าเริ่มปวด
คนละขวด
คนละขวด
คนละขวดนะครับคนละขวดนะครับ
อ่า
ครับผม
ดีมาก
อ่าอันนี้นี่นี่คนละขวดคนละขวด
อ่าเอาไป
เดี๋ยวโปรโมทให้ด้วยครับ
ดีมากดีมาก
อ่าโปรโมทให้หน่อย
นุ้ย
ครับ
ที่คั้นกะทิเอาไปเลยสองอัน มันมีถ้วยใส่กะทิให้พร้อม
ใครปวดใครเมื่อยก็มาซื้อได้แต่
ใครใครใคร
อ่าผมเอา
มาเสมือนเนี่ย สองขวดสองขวด
เอาสองขวด
โอเค
เพราะช่วงนี้ผมต้องไปแฉอีกหลายที่
โอ้ยยังต้องยังต้องบวมอีกหลายที่
ครับผมไปแล้วครับ
โอ้โหโดดเดียวไปคนเดียวด้วย
นี่เดียวเลยอ่ะ มายังไงอ่ะ
มาทำไมเนี่ย
นั่นสิหนูมาทำไมเนี่ย
เอ้า นี่เขาสมัครงานกันอยู่
รับสมัครพนักงานจำนวนมาก
เออ
หนูมาสมัครเป็นเจ้าของร้านค่ะ
โอ้พอดีเลยขาดเจ้าของร้าน เออเจ้าของร้านชายมีแล้วเหลือแต่เจ้าของร้านหญิง
ทำยังไงถึงได้เป็นคะ
อ้าวก็ต้องเป็นเมียเขาก่อนสิ
นั้นรอแป๊บนึงหนูยืนแปรงฟันก่อน
ทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่น เดี๋ยวเดี๋ยว เออลุง
เพลงนี้เขาน่ารัก
เกาหลีมันไม่ใช่บาร์ลำวงออสโฟเอส